รายละเอียดแล้วก็กำหนดการให้ทุกท่านได้รับทราบก่อนที่จะเข้าสู่บรรยากาศนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครศรีธรรมราชได้ชมการแสดงต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศ ธรรมราชค่ะท่านประไพเพชรพงษ์พันธ์ค่ะ
ใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะคะ อยู่ในประความเข้มแข็งนะคะ ซึ่งมีนโยบายมีเป้าหมายในการนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยในเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากตอนนี้นะคะเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทุกส่วนราชการจะมุ่งเน้นนะคะวิสัยทัศน์ที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดไว้นะคะ ไม่ว่าในเรื่องของการนำไปสู่แผนการพัฒนาแนวทางในการดำเนินการเลยไม่ว่าจะเป็นยางพาราปาล์มน้ำมันนะคะ แล้วก็ ให้กับทางของภาคใต้เป็นอย่างมากเลยทีนี้เนี่ยในเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าภาคใต้เรามียุทธศาสตร์ ด้านการเกษตรด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหาร ผู้ประกอบการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโอท็อปกลุ่มต่างก็เข้ามาอยู่ในเครือข่ายในเป้าหมายที่เราจะต้องส่งเสริมพัฒนาอยู่แล้ว
ค่ะ
มากลางน้ำในเรื่องของการแปรรูปค่ะ การแปรรูปก็จะมีในส่วน
เห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะราคาสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็น ยาง
ยังไงบ้างคะ
การรูปแบบของการจัดงานก็จะเป็นการใหญ่ของ 11 จังหวัดภาคใต้นะคะคือว่าเป็นโรงใหญ่ของสรรสินค้าที่มีคุณภาพที่มีความพร้อมนะคะเพื่อที่จะทำดื่มนะคะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าใน
ค่ะ
11 จังหวัดเนี่ยค่ะเรามีอาหารหรือมีในส่วนของเครื่องแต่งกายเครื่องผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดนะคะจำนวน
ค่ะ
11 คูหา
ค่ะ
เครื่องเงินนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ก็เรียกว่าเครื่องประดับที่มีมาตั้งแต่โบราณนะคะ
ค่ะทวนในส่วนของวัตถุประสงค์และความตั้งใจในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
6 สิงหาคม 2566 นะคะ ณ ศูนย์การค้า JJ Mall เขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งภายในงานนะคะ ทุกท่านจะได้พบกับสินค้าที่มีความโดดเด่น สินค้าเด่น สินค้าดัง เป็นอัตลักษณ์ของเมืองใต้ทั้ง 11 จังหวัดเลยค่ะ ซึ่งแบ่งเป็นประเภทต่างๆ อย่างที่หัวหน้าสุกัญญาได้นำเสนอแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอเสริมอีกนิดนึง มันจะมีในเรื่องของเครื่องประดับอย่างมุกอันดามันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็วันนี้ก็ท่านพาณิชย์จังหวัดระนองเดี๋ยวท่านจะได้นำเสนอหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะมาในร่วมงานนี้นะคะเพราะว่าเรายกทัพไปแบบจัดเต็มสินค้าเด่นอัตลักษณ์เมืองใต้จากวันที่
ค่ะ
2 ถึง 6 สิงหาคม
จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายท่านพาณิชย์จังหวัดจากทั้ง10
จังหวัดได้มีโอกาสส่งผู้ประกอบการนะคะเข้าร่วมงานในครั้งนี้
มีการทำตลาดไปทั่วทั้งในส่วนกลางด้วยอะไรด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ซึ่งถ้าท่านขึ้นไปขับรถผ่านทางเส้นเพชรเกษมสายเอเชียเราเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ชุมที่กรุงเทพมหานครนะคะ โดยเฉพาะที่ JJ มนะคะ
สำหรับกิจกรรมในเรื่องของการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้านะคะ ในครั้งนี้มีความพิเศษนะคะเพราะว่าเราได้รวมสินค้าที่ มีเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของเมืองใต้นะคะทั้ง 11 จังหวัดค่ะสำหรับเรื่องของ ความคาดหวังนะคะในเรื่องของการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้านะคะเราตั้งเป้าไว้ไม่น้อยกว่า 4 ล้านบาทนะคะและก็ในเรื่องของกิจกรรมการเจรจาธุรกิจเรากำหนดไว้ซึ่งมีผู้ประกอบการที่จะมาร่วมเจรจากันไม่น้อยกว่า 12 คู่นะคะตั้งเป้าไว้ไม่น้อยกว่า 2 ล้านบาทเพราะฉะนั้นรวมทั้ง 2 กิจกรรมการแสดงและจำหน่ายสินค้าและก็การกิจกรรมเจรจาธุรกิจหรือว่า Business Matching นะคะเราตั้งไว้ไม่ต่ำกว่า 6 ล้านบาทค่ะ
ทุกชิ้นที่อยู่ด้านหน้าที่พี่ติ๊กกำลังถ่ายอยู่นี่เป็นผลิตภัณฑ์
ในนามที่ว่าได้ไปร่วมงานที่ JJ Mall ในครั้งนี้นะคะ ก็ ทำให้ส่งเสริมเกี่ยวกับการขาย แล้วก็ทำให้ ทุกภาคส่วนรู้จักกับส้มโอทับทิมสยามปากพนัง ได้เข้าร่วมกิจกรรมหลาย ๆ อย่างกับทางพาณิชย์ แล้วก็พาณิชย์ก็ได้ไปชิม แล้วก็ได้ไปตรวจแปลงก็คือล่าสุดมีตรวจแปลงใหม่อีกรอบนึง แล้วก็ได้ชิมหลาย ๆ สวน คิดว่านะครับคือเคยถามจากผู้ประกอบการปีก่อนๆเขานำกันไปประมาณ 400-500 ผลค่ะ เขาคิดว่า
โครงการ Chevron Enjoy Science Camp เป็น STEM for TVET ในหลักสูตรของ Active Physics ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะของกลุ่มอาชีวศึกษา
โครงการ Chevron Enjoy Science สนุกวิทย์พลังคิดเพื่ออนาคต
มีดีชัดกว่าที่นึกลึกกว่าที่คิด